เวลายกอันนี้ลงก่อนเดี๋ยวสเกามันเห็น
ผม เอาไว้ นี่ผ่านมาเจอครับ ทำเหนือครับจุดอะไรไม่รู้นะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
ตอนนี้มองเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
มีสเกลอยู่ แต่จุดอะไรนะผมไม่ได้ไม่ทราบนะ
ลุ้นว่าเขาจะวอบอกไหมเห็นดูซ้ายมือดูซ้ายมือ ซ้ายมือเขายืนนะทำอะไรกัน
นี่ทำอะไรกัน เนี่ย
เลียบมอเตอร์เวย์ลาดกระบังครับ
จุดอะไรไม่รู้นะผ่านมาเจอ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกด Subscribe โอ้ ป่าโน
สวัสดีครับ
พาไปเยี่ยมชม หลังจากที่เมื่อวานน้องเล็กลงแล้วลงสอบถามไม่ได้ เพราะว่าน้องเล็กอยู่ข้างมอเตอร์เวย์เมื่อวานนี้ วันนี้เลยมาเยี่ยมชมให้ถึงที่เลย สน.ลาดกระบัง เมื่อวานนี้น้องเล็กอยู่ข้างๆเมื่อวานนี้น้องเล็กยืนอยู่ข้างในเนี่ย แล้ว แล้วก็ถ่ายออกมา แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไล่น้องเล็กหนี เมื่อวานนี้ วันนี้เลยมานำเสนอให้ถึงที่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดี มาให้กำลังใจตำรวจ เอออย่าไร้สาระอย่าไร้สาระเห็นไหมผู้กองบอกอย่าไร้สาระ
ทำงานไปเราทำงานของเราไป
เออ ด่านแบบนี้ก็มีในประเทศไทยเนาะ ผู้กองด่านแบบนี้มีในประเทศไทยด้วยเหรอ อ๋อสารวัตร สารวัตรตั้งด่านแบบนี้ได้เหรอ
ได้ครับได้
โอ้ตายแล้ว
ข้ามถนนมานี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังมา
ประเทศไทยจงเจริญ นู่นสเกล นู่นสเกล นี่ด่านแบบนี้ก็ตั้งได้นี่ด่านแบบนี้นี่ นี่ ไม่เป็นไรไม่ได้กีดขวางใครไม่ได้กีดขวางใครไม่เป็นไร ทำหน้าที่ไปทำหน้าที่ไป ไม่ได้กีดขวางใครนะ ไม่ได้กีดขวางใครนะนี่ อันนี้รั้วกั้น นำเสนอนำเสนอ สารวัตรจะดูอะไร สารวัตรจะดูอะไรครับสารวัตร
ตรวจสอบเราหน่อย ขออนุญาตตรวจสอบเราบ้างเราตรวจสอบตำรวจเนี่ย
อ้าวสเกลไม่ยืนดักแล้วเหรอ สเกลไม่ยืนดักแล้วเหรอ
เราเป็นผู้บังคับบัญชาผมไหมมาสั่งผมเนี่ยเราเป็นผู้บังคับบัญชาผมไหม
ไม่ไม่ เมื่อกี้เห็นยืนดักอยู่
ก็ยินด่าก็ผมเรื่องของผมไม่ได้ไม่มีอำนาจมาสั่งผม
เอาเหรอไม่ผมไม่ได้สั่งผมถาม
เออก็ไม่ไม่ไม่มีอำนาจ
มันเป็นคำถามไม่ใช่คำสั่ง
เออจะมาบอกก็บอกผมว่าให้ผมไปยืนทำไมล่ะผมก็ผมจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของผม
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นยืนดักอยู่นู่น
ก็ไปดูมามามา
ไปดูไปดูอะไรครับ
มา
ไปดูอะไรไปดูอะไร ไปดูอะไรถามหน่อยไปดูอะไร ไปดูอะไร
อย่าอย่ามาสั่งผมถ้าเราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาผ้ม
โอ ยผมถามว่าไม่ยืนดักแล้วเหรอ
เกาหน้าครับผม
เอาก็นั่นไงผมก็ถามไงผมบอกว่าสเกลหน้ายืนอยู่นู้นไม่ยืนดักแล้วเหรอทำไมต้องเดินเข้ามาแค่นั้นเอง
อย่าอย่ามาอย่ามาสั่งผม มันก็เป็นเรื่องของผม
เอาผมไม่ได้สั่งคุณ
เราเป็นผู้บังคับบัญชาผมไหมล่ะ
ผมสั่งคุณหรือยัง
ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาผมนะ
ฮะผมสั่งคุณหรือยัง
มาสั่งผมมันไม่ใช่เราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา
ผมไม่ได้สั่งคุณ
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาทำ
เออ อยากตั้งก็ตั้งไปดิอยากตรวจก็ตรวจไปดิ
อย่าขัดขวางแค่นั้นแหละให้เขาทำงานไป
มันขัดขวางตรงไหนสารวัตร
พี่บอกว่าอย่าอย่าแค่อย่าขัดขวาง
ก็นั่นแหละมันขัดขวางตรงไหน
ทำไปอย่าแค่นั้นเองทำไปเลย
เออ แบบนี้ประเทศไทยเขามีเหรอ แบบนี้ประเทศไทยเขามีเหรอ
เออเนี่ยครับประเทศไทย
เหรอ เพราะว่า ดูด่านตัวอย่างไหมเคยดูด่านตัวอย่างไหม
ทำงานไปเลยครับ
เคยดูด่านตัวอย่างไหม
ไม่ได้ยินมานี่ก่อนเร็ว
โอ้แสดงว่าสารวัตรหูไม่ดีไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้เข้าไปคุยกันใกล้ๆตอนนี้ดูวิธีการตั้งด่านก่อน นะ เออดูไปทำงานไป
ว่าไปว่าไปไม่เป็นไร
ผมก็ยืนของผมอีกผมก็ทำงานเนี่ย
นู่น
เอาเรื่องเขา
เมื่อกี้ยืนอยู่นู่น
หมิ่นประมาทแค่นั้นพอ
เมื่อกี้ยืนอยู่นู่น
นะรู้อยู่แล้วนะ
พอเห็นไลฟ์สดรีบดิ่งมาเลย
ก็ผมมาดูไงก็ผมก็
โอ้
เดินไม่ได้เหรอ
เป็นจุดตรวจของสน.ลาดกระบังเมื่อวานนี้น้องเล็กไหลอยู่ตรงนู้นนะครับไล่น้องเล็กหนี วันนี้ก็เลยมาดูให้ถึงจุดเลยว่าด่านนี้มันคือด่านอะไรมันคือจุดอะไรนะครับถ้าจุดสกัดมันต้องมีเหตุนะ ถ้าจุดตรวจมันต้องมีป้ายชื่อผู้คุมด่าน แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ประเทศไทยมีอยู่สองอย่างจุดตรวจกับจุดสกัด นะ จุดสกัดก็คือต้องมีเหตุ จุดตรวจก็ต้องมีป้ายผู้คุมด่านแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรเลย แต่ที่เห็นเห็นนี่มันคืออะไร ป้ายหยุดตรวจอันเดียว มีป้ายหยุดตรวจอันเดียวนะครับ ตำรวจหมวกทองเกือบทั้งโรงพักเลยหมวกทองของสน.ลาดกระบัง นี่ยืนเป็นสเกาหน้าอยู่ตรงนู้นพอเห็นผมไล่
นี่ผมก็ปฏิบัติหน้า
พอเห็นผมไล่รีบวิ่งข้ามถนนมาเลย
ปฏิบัติหน้าที่ผมผมก็ทำอยู่เนี่ยนี่
เอาเหรอ
นี่เออก็ดูดิ
ไม่ไม่ใช่บนถนนเหรอ
เราก็ดู
ไม่ใช่บนถนนเหรอ
นี่มาดูดิ
อันอันนี้บนฟุตบาท
ผมจะยืนได้ไหมล่ะ
อันนี้เขตปฏิบัติหน้าที่เหรอ
ผมยืนได้ไหมล่ะ
ไม่เมื่อกี้บอกเขตปฏิบัติหน้าที่เหรอ
ยืนได้ไหมผมถามว่าผมยืนได้ไหม
ได้
เออ
แล้วเขตปฏิบัติหน้าที่เหรอตรงนี้
ผมไม่คุยกับคุณ
ไม่คุยไม่ต้องมาคุยเดินมาสักไกลเลยโอ้โหแล้วไม่บอกไม่ไม่คุย เดินมาสักไกลเลยนู่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดินมาตั้งนู่น
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันเยี่ยมอยู่แล้วสารวัตร นี่ นี่ระดับสารวัตรนะเนี่ยระดับสารวัตร ยกนิ้วให้เลยอ่ะ ยกนิ้วให้เลยครับ สุดยอดมากครับ สุดยอด สารวัตรสน.ลาดกระบังนะครับ นู่นมาถึงขอดูบัตรก่อนเลย มาถึงนี่ขอดูบัตรก่อนเลยสุดยอด ตรงนี้ที่เขาตั้งเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีบริเวณเนี้ยเนี่ยบริเวณเนี้ยนี่ มันเป็นบริเวณเนี้ย และตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่มีบ้านคนมันไม่มีบ้านคนมันไม่มีบ้านที่อาศัยเห็นไหม โอ้นี่คือการสร้างภาพเลยเนี่ยคือการสร้างภาพ มาเมื่อกี้นี่โอ้โห ดู นี่ อุปกรณ์ น่าน่าน่าจะตั้งนานแล้วนะท่านตั้งนานหรือยัง
อันนี้รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ผมทำถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราฟังผมก่อนนะครับ
ท่านท่านตั้งนานหรือยัง
เมื่อกี้ท่านบอกว่าผมถ่ายรูป อันนี้รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนถูกต้องไหมครับ
ครับ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วแล้วท่านจะดำเนินการยังไงต่อทีนี้
ก็ถ้าทำบันทึกตรวจยึดนะครับไม่ติดแผ่นป้ายนะครับผมอ่า
บันทึกตรวจยึดอ๋อครับผมก็แค่นั้นเองครับ
ผมทำถูกต้องนะครับ
ครับผมครับ
เออรู้เรื่องนะครับ
ผมผมบอกว่าท่านทำผิดหรือยัง
อ่าไม่เมื่อกี้
ไม่เออผมไม่ได้บอก
คุณคุณบอกว่าผมชักภาพก็ผมอธิบายให้ฟัง
ก็ท่านถ่ายภาพเมื่อกี้ผมก็บอกว่าท่านถ่ายภาพ
เออผมก็อธิบายให้ฟังไงครับ เดี๋ยวมัน
ไม่ไม่มันผิดไหมผมบอกว่าท่านถ่ายภาพมันผิดไหม
ไม่ติด เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้มันถูกต้องไงครับ
ก็ใช่ไง
เออ
ผมไม่ได้บอกว่าท่านทำอะไรเลย
งานไปทำงานไปเราทำงานของเราไป
เออ
ผมอธิบายนะครับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
เขาอยากทำอะไรเขาทำงานแต่เขาขัดขวางเราแค่นั้นแหละเขาอยากทำอะไรเขาทำไป
ครับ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  สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดสารวัตรอ่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสารวัตรสน.ลาดกระบังหน่อยครับ ไหนเมื่อกี้ท่านท่านยกนิ้วโป้งให้ เมื่อกี้ท่านให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ประชาชนเราก็ต้องช่วยกันให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสารวัตรหน่อยนี่นะครับ ตำรวจเก่งๆตำรวจขยันขยันเราต้องให้กำลังใจนะครับ เพราะผู้บังคับบัญชาจะได้รู้ว่าในหน่วยงานของท่านมีตำรวจเก่งๆมีตำรวจที่เสียสละนะครับ มายืนปฏิบัติหน้าที่นะครับ ท่านจะได้รู้ว่าลูกน้องท่านทำงานขยันขันแข็งขนาดไหน ไม่ใช่ว่านั่งอยู่แต่ในออฟฟิศแล้วสั่งให้ลูกน้องมาทำนู่นทำนี่ท่านไม่รู้ เพราะว่ากล้อง ซี ซี ที วี ในการที่ดูไลฟ์สดดู แบบ real time ในขณะที่ลูกน้องท่านปฏิบัติมันไม่มีนะครับ ระเบียบในการตั้งจุดตรวจเขาก็บอกแล้วต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี ที่สามารถดูได้แบบ real time นะถ้าเป็นจุดสกัดเนี่ยถามว่าสกัดอะไรมันมีเหตุอะไรอันนี้เขาไม่ตอบหรอก ผมกล้ายืนยันเลยว่าสารวัตรไม่ตอบนะครับเขาจะบอกว่าคุณมีอำนาจอะไรนี่เหมือนตำรวจคนนี้ คุณมีอำนาจอะไรมาสอบถามผมคุณมีอำนาจอะไรมาสั่งผมนี่นี่นี่เขาจะพูดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอบถามครับเรานำเสนอ
ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
นะครับ แต่แต่อยากมาถามผมนะนี่เดินมาถามผมนะ
ไม่ได้ถามเลยผมไม่ถาม
เดินดิ่งมาจากนู่นเลยโอ้โห สุดยอดมาก แบ่งปันบรรยากาศครับ ผมเมื่อวานนี้ผมจะมาแล้วเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ผมตั้งใจจะมาแล้วแต่พอดีเขาเลิกก่อนที่เมื่อวานนี้น้องเล็กอยู่ข้างนอกน้องเล็กยืนถ่ายข้างนอก เขาไล่น้องเล็กหนีเพราะว่าเขาบอกว่ามันกีดขวางการจราจรนะครับ แต่บริเวณที่พวกเขาตั้งเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เห็นไหม มีป้ายหยุดตรวจอันเดียว ส่วนไอ้กลวยนี่เพิ่งมาเสียบเมื่อกี้นี่ไอ้กระบองไฟเนี่ยเพิ่งมาเสียบเมื่อกี้ <coughs> คนนี้อ่าสิบตำรวจเอกนะครับ สิบตำรวจเอกที่เป็นผู้คัดกรองเนี่ยจะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มีความสามารถพิเศษนะครับว่ารถคันไหนต้องสงสัยคนไหนต้องสงสัยนะครับคนนี้จะเป็นคนคัดกรองคนแรกแล้วจะส่งให้กับคนที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับในการตรวจคัดกรองอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้น รถทุกคันที่จะถูกเรียกหรือไม่ถูกเรียกจะต้องอยู่ที่ดุลพินิจของคนนี้คนเดียวนะครับคนนี้จะเป็นคนคัดกรองจะเป็นคนคัดแยกว่าคันไหนสมควรที่จะตรวจคันไหนสมควรที่จะเรียกคันไหนสมควรที่จะปล่อยก็คือคนนี้นะครับก็คือคนที่ยืนอยู่หน้าด่านนะครับส่วนข้างหลังนั้นมีหน้าที่รับช่วงต่อจากคนนี้นะครับสรุปก็คือคนนี้ จะเรียกใคร อยู่ที่ดุลพินิจของคนนี้นะครับ ซึ่งสารวัตรมีหน้าที่ยืนกำกับดูแลนะครับสารวัตรมีหน้าที่ยืนกำกับเลยปกติแล้วสเกลจะต้องยืนอยู่หน้าด่านนะครับแต่วันนี้สเกลรีบมานะครับเพราะว่าสเกลท่านจะรีบมาเข้ากล้อง วันนี้มีการไลฟ์สดไปทั่วโลกนะครับนานๆจะมีการไลฟ์สดไปทั่วโลกสักที เป็นการเผยแพร่การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจหมวกทองสภ.ลาดไอ้สน.ลาดกระบังนะครับสน.ลาดกระบัง เรามานำเสนอนะครับ นำเสนอจุดอะไรก็ไม่รู้ นะ แต่ที่ผมรู้ๆระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอยู่สองอย่างนะครับส่วนด่านไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด่านมันจะเป็นด่านความมั่นคงด่านถาวรด่านตรวจคนเข้าเมืองอันนั้นคือด่านนะครับ แต่ในระเบียบที่ตำรวจปฏิบัติ ทั่วๆไปมันก็คือจุดตรวจกับจุดสกัดนะครับนี่คือระเบียบทั่วๆไปที่สามารถทำได้นะครับ จุดตรวจจะต้องรับอนุมัติและอนุญาตจากผู้บังคับการนะครับ จุดสกัดจะต้องมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนเท่านั้นถึงจะตั้งได้นะครับ นะ อันนี้คือระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็อีกระเบียบอีกอย่างหนึ่งนะครับในการออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกนายจะต้องติด body camera นะครับและจะต้องเปิด body camera ทุกคนนะครับ ดูดู เอาเอา เอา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 
ไม่บัตรประชาชนเราล่ะ
เดี๋ยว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 
บัตรประชาชนเราบัตรประชาชนเรา
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งบันทึกภาพก่อนบันทึกภาพก่อน
บัตรประชาชนเราประชาชนผมถามว่าบัตรประชาชนเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
ผมบันทึกผมบันทึก
อยู่ไหนน้อง
อยู่ในรถอยู่ในรถปาไปเอาปาไปเอา
เชิญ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 
ตรงนี้ผมบันทึก
เดี๋ยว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 ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ผมบันทึก
พี่อย่าเพิ่งบังอย่าเพิ่งบัง
ผมบันทึก ผมบันทึก
อย่าเพิ่งบัง
ผมถามว่าบัตรประชาชนคุณล่ะ
ผมตอบแล้วว่าอยู่ในรถ
อยู่ไหน
อยู่ในรถ
อยู่ไหน
ลาดกระบังสองลาดกระบังสองศูนย์กองกำลัง
เอา ได้ยินผมไหมผมประตูอย่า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 กระชากอย่ากระชาก
ไม่ได้ใช้ชาติผมควบคุม
ผมบอกแล้วนะ
ผมจะพาไปเอาบัตรประชาชน
ผมควบคุม
เอาบัตรมาผมจะตรวจสอบคุณแล้ว
อยู่ในรถผมจะพาไปเอา พาไปเอาในรถไปเอาในรถ เอาแน่
เอาแน่ ก็ผมบอกเอาแน่
อย่าอย่าอย่าละ
ใจเย็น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 อ่านี่นี่
คุณวัฒน์สารวัตรผมไม่ได้ขัดขืนนะ ผมไม่ได้ขัดขืนนะ
รู้แล้วดูก่อนไหมกูกู ดูก่อนอย่าเพิ่ง
ก็จะไป
ผมไม่ได้ขัดขืนนะสารวัตรผมไม่ได้ขัดขืนผมไม่ได้ขัดขืนนะปล่อย
อย่าเพิ่งคุยได้เออกำลังจะอ่าหยุดนะ
เข้าโรงพักโอเค
ไปของแขนนี่พี่ต้องของแขนเรา ของแขนเขาลงไป
กำลังเลิกวอติดตามคน